โอ้โห วันนี้เมนูอะไรครับเนี่ยพี่น้อง โอ้ย มีนักกีฬาด้วย เวลาเขาเล่นบอลไม่เล่น โอ้โห อันนี้เมนูปลานิลครับผม ต้มยำปลานิลน้ำข้น ข้นจริงๆ นี่เมนู โอ้ย สามจานเลยเนาะ อันนี้ข้าวครับ ปกติกินสองหม้อนะครับ แต่วันนี้กินแค่หม้อเดียวเพราะกับข้าวเยอะเกิน
สองหม้อ
เพราะวันนี้กับข้าวมีสองกระทะนะ ปลาดุกครับ นี่ปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกครับผม
ต้มจืดปลาดุก
ถอดปลั๊กเลย
เออ ต้มจืดปลาดุกอะ ต้มจืดปลาดุก
ใช่ ถอดปลั๊กเลย
อย่าเพิ่งถอดพี่ เดี๋ยวไฟไม่พอนะ
ไฟแช็กพี่มีเยอะแยะ
โอ้ <laughs> นี่ครับ พ่อครัวคนนี้ ไอเชิงมาจากเชียงของครับ เมืองเชียงขวางไม่ใช่ธรรมดา
เมืองเชียงของ
เชียงขวาง
เออ เชียงของ เชียงของ พูดผิด เฮ้ย พ่อครัวกำลังชิมอยู่ครับ เป็นยังไงบ้างพ่อครัว โอ้โห พ่อครัวทำหน้าเบี้ยวไปนั่นน่ะ <laughs> กินไม่ได้หรือเปล่า
เป็นไงครับ
กินไม่ได้หรือเปล่า
เปรี้ยวเกิน
โอ้โห เปรี้ยว เปรี้ยวเกิน เปรี้ยวเกิน อย่าเพิ่งตกใจครับพี่น้อง อย่าเพิ่งตกใจ
เอาก็น้ำมะนาวเหลือนิดเดียวพี่ก็เทลงหมดเลยดิ เมื่อกี้นั่นใส่ตั้งสอง
มะนาวยังไม่ได้ผ่าหมดนะพี่ มะนาวยังผ่าไม่หมดเลย วันนี้เราใส่แค่นมเดมากับน้ำปลาทิพรสนะ แล้วก็เกลือนิดนึง
โห เปรี้ยวเกินจริง เอาน้ำเติม
แล้วก็อายิโนะโมะโตะ
หรือว่ายังไง
แล้วก็พริกขี้หนู
ลองชิมดูดิ
อันนี้คือน้ำซุปที่สกัดมาเป็นลัง
เอาแล้วเมื่อกี้พี่ใส่นั่นทำไมไม่เปรี้ยววะ ใส่ทั้งสองทัพพีครึ่ง อันนี้แค่ทัพพีเดียว
นักฟุตบอลกำลังจะชิมแล้ว
น้ำมันไม่เท่ากันเหรอ
นี่ครับเสือคู่นะครับ ไปสวนกล้วยไม่ได้นะ ถ้าพาคนนี้ไปเนี่ย
ได้อยู่พี่ ได้อยู่
กล้วยทั้งสวนต้องตัดทิ้งหมด เพราะสัตว์เสือของเสือสองตัวไว้
เอาน้ำเติมแล้วเสียบปลั๊กใหม่ปะ
โอเคแล้วพี่ ไม่เปรี้ยวนะ ไม่เปรี้ยว
เอาเหรอ
ผมกินไม่เปรี้ยวนะ
มา เดี๋ยวลองกินดู
ผมกินไม่เปรี้ยว เอาว่าจืดไปแล้วนะ
ใช่ อร่อย เท่าที่ดูสีหน้าก็อร่อยอยู่
เดี๋ยวเอา
ไปล้างถ้วยก่อนอะ ที่รู้เนี่ย
เออ
ไป
ไม่ต้องล้างแล้วพี่ เดี๋ยวผมตักข้าวใส่ที่นั่นน่ะ
เอา
เดี๋ยว
สนาน
เอา
ช้อน กินข้าว สนานไปไหนแล้ว สนานใช่ยัน น้ำหมอ ฮอจ้าจ้า กือ ไอ้กือ ฮอจ้าจ้า
พี่ว่าเปรี้ยวนะเนี่ย
น้ำหมอ น้ำหมอ
น้ำร้อน
เดี๋ยวไปล้างให้พี่ เดี๋ยวไปล้างให้ เอาไว้เลย
รอถ้าไม่มีล้างก็ไม่มีอะไรตักหรอก
โอเค อันนี้เราซื้อปลานิลมา ปลานิลกับปลาดุก ประมาณ 200 บาทนะครับ วันนี้ โอ้ ประมาณ 200 บาท เครื่องเทศ รวมเครื่องเทศก็ประมาณ 250 อู้ 280 นี่หว่า มีนมด้วยนี่หว่า นม 4 บาท มีมะนาวด้วย มีพริกแกงด้วย เออ ไม่ใช่พริกแกงปลานิลนะครับ วันนี้ โอ้โห กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะ อดทนมาตั้ง 2 เดือน <laughs> กว่าจะได้กินอาหารรสชาตินี้นะ กับข้าวอร่อยมากนะครับพี่น้อง วันนี้ก็ไลฟ์สดแบบธรรมดาเด็กหอนะครับ เมนูแบบเด็กหอ
เด็กหอฮะ เด็กหอ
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 โรงเรียนเชียงรายภาษาเกาหลีนะครับ โอ้โห ดู เสือสองตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ไม่ได้กินข้าว 3 ชั่วโมง
ถ้าสวนไหน บ้านคนไหนที่ปลูกต้นกล้วยแล้วมีหัวปีนะครับ อย่าพาคนนี้ไปนะ จำเป็นต้องตัดต้นกล้วย <laughs> ถ้าไม่ตัดต้นกล้วยก็เสียเพื่อนแน่นอนวันนั้น <laughs> สุชาติก็อยากจะไปใส่อยู่ แต่ว่ากลัวต้นกล้วยในสวนจะหมดไป
จะเลยวะ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
เออ กลัวโรงงานกล้วยเจ๊งนะ
เฮ้ย เอา
กล้วยทุกชนิดเลยใช่ไหมหยง
เขาไปเจ๊วะ
ฮะ
กล้วยทุกชนิดเลยใช่ไหม
เขาบอกผลไม้ที่มันมี
เอาเปรี้ยวตัดเค็มหรือว่าเค็มตัดเปรี้ยว
มีปีเนาะ
ไม่มีฝักหรือเปล่านะอะไร
ชิมดูดิ เปรี้ยวนะเนี่ยพี่ว่า
บางอาจารย์ไม่ค่อยเข้าใจ
น่าจะฟังแบบไม่เข้าใจตั้งแต่แรก
เดี๋ยวตักออกมาก็ได้ ผมจะตักเข้าใช่ไหม เอาผิด เปรี้ยวปะ
เร็ว ไม่เปรี้ยวนะ
ยังไง เดี๋ยวความเค็มเราค่อยเติมเอา
ความเค็มเหรอ จะเปรี้ยวก็ยังไงยังไงไม่รู้อ่ะ ความเปรี้ยวมัน
มันไม่มีพริกเลยไง รู้สึกว่าเปรี้ยวเยอะอะจริง ถ้าใส่ไม่
เพราะกลิ่นเปรี้ยวมันออกมาก่อนไง
ใช่ ไม่มีอะไรมา
ปลาดุก
เปรี้ยว
ขนาดปลาดุก
เดี๋ยวเอาน้ำปลาใส่ ตัดเปรี้ยว
โอเคครับ
เขาเอาเปรี้ยวตัดเค็มหรือเอาเค็มตัดเปรี้ยวเนี่ย
ครบยังเนี่ยข้าว เหลือใครเนี่ย
สี่คนเนาะ
ไม่น่าเทลงเลย
อย่าเป่า เขาเจ้าก็ไม่เป่า เจ้าเปา ฮัลโหล ฮัลโหล เอาเจ้าก็ไป
แต่อันนี้ได้
ไอ้คนนึง
มาด็อกเตอร์ มากินข้าว ด็อกเตอร์ สนางกินข้าวครับผม
อันนี้ได้ป่ะ ปลานิลอ่ะ ปลานิลไม่ค่อยเปรี้ยว
นี่นะครับ พี่สนางกว่าจะเรียกมาได้นะ ไม่ใช่ง่ายๆ นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวถ้าเหลือเดี๋ยว
ไม่ยอมตื่นสักทีนะ พี่สนาง
กินกับข้าวมื้อเช้าก็ได้
นี่มาแล้วครับ สุดหล่อของในห้อง ในห้อง 30/8 หล่อที่สุดแล้วคนนี้ แต่นิสัยไม่ดีแล้วคนนี้
30/8 ไม่ใช่ละ
ได้ฉายาว่า
30/6
ตัวเล็กนิสัยไม่ดีที่นี่ ได้ฉายามา ไอ้เฒ่าด้วย ไอ้เฒ่าอ่ะ ไอ้เฒ่า
มาแล้วครับ มาแล้ว
ชิงหนานนะ เอาชิงหนานกลับบ้านแล้วเหรอ โอ้โห ชิงหนานกลับบ้านแล้ว ครับ ครับ
ฮอจ้า ฮอจ้า
ลองกินดูสิพี่ ขอพรีเซนต์หน่อย พรีเซนต์ฝีมือหน่อย
เมื่อกี้แค่ถ่ายแล้วชิมดูสะดุดเลย
กินสักคำหน่อยสิพี่ กิน
โอ้ ขาดอะไรไปรู้ไหม
ขาดอะไรไปพี่
เหล้า
ที่ปะโต๊ะ
โอ้โห เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วค่อยดอเนาะ อีจุดอ อีจุดอ เดี๋ยวอีจุดอ กินข้าวเสร็จแล้วต้องอีจุดอครับผม
ก็เอาเกลือ เอาน้ำปลาใส่ไง
เดี๋ยวเขารอของเขาตอนนี้
เนี่ยตัวเล็ก เอาน้ำปลามาใส่เลย อันเนี้ย
เป็นไงบ้างประธาน
ถ้ามันเค็มเกินอะ มันจะเป็นปัญหาเราอะ
ประธานนี่กินได้หมดครับ
รสชาติเป็นไงบ้างประธาน
ฮะ
รสชาติเป็นไงบ้าง
เมื่อเช้าหัวนอนว่าอะไร
โอ้โห รสชาติปลาเป็นยังไงบ้าง
บอกว่าเมื่อเช้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ รสชาติปลา
โอ้โห กับปลาร้า นั่น
อ๋อ ใช้ได้นะ
พอใช้ได้ โอ้ย นี่
บอกว่าอร่อยมากอ่ะ
เออ
ไม่
โน่ เป็นไงบ้าง
มาชิตะ
เอ้ย มาชิตะ แปลว่าอะไรมาชิตะเนี่ย เออ อร่อยมากๆ
คนนี้พี่ต้องไปถามอาจารย์แล้ว
มาชิตะ
ภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลีมาชิตะนะครับ อร่อยที่สุด
พี่ต้องไปถามอาจารย์แล้ว
ต้องนะครับ
คำเมื่อกี้ที่พี่เพิ่งเรียนมาแล้วพูดว่าไง
เออ
เอาน้ำปลาใส่
200,000
ถ้าทำเค็มมากเดี๋ยว
ปลานี่ 200,000 ใช่ไหม
คำเมื่อกี้ที่พี่เขาสอน
พี่เขาพูดเสร็จเราจะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ เขาอิ่มหมดแล้วนั่งกินคนเดียวอ่ะ
ดีเด้ ดีเด้ เออ
จริงด้วย ถ้าใส่เห็ดอีก
นะครับ หมดหม้อพอดีครับผม โอ้ ยังไม่หมดวันนี้ ยังไม่หมด
ถ้าซื้อเห็ดมานี่
หมดไปครึ่งหม้อแล้ว
ไปถึงตลาดไม่รู้จะซื้ออะไร งงอยู่อะ เดินงงสุชาติอยู่อะ
ใช่ ผมงงมากเลยเมื่อกี้
คิดได้อย่างเดียวแหละ กุ้ง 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 กุ้งอะ บอกสุชาติซื้อกุ้งมังกรใส่ก็ไม่ซื้อ
โอ้โห โลละพันเนี่ยนะ
เอาครึ่งตัว บอกขอเอาแค่หาง
ไอ้ยง ขอช้อนหนึ่งอันสิ
ยัง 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 เดี๋ยวก่อน
ใช่ โอ้ ช้อนใหญ่ขนาดเลย เออ
เนี่ย ช้อนมะนาวนี่ก็ได้
เดี๋ยวรู้
มาลูกพี่กินข้าว ต้มปลานิลด้วยกัน
มา
ปลาดุกนี่เปรี้ยวแน่นอน กินแต่เลี้ยงแล้ว เดี๋ยวน้ำพรุ่งนี้ก็จะ
เอาครับพี่
ครับผม
สำหรับรสชาติ
โอ้โห
มันเปรี้ยว
ขอบคุณมากครับ
เปรี้ยวมันนำมาก่อนอ่ะ
อร่อยอร่อยมากเลย
อร่อยมาก อร่อยสุดๆ
อร่อยสุดๆ นี่ภาษาอาข่าพูดว่าไงนะพี่
หายากว่าจะกินหัวนะ
ยอคือ คือดื้อ
ยอคือดื้อ
ยอคือดื้อ คือดื้อ
มีซึมิดะ
อยากจ้างสินี่
ฮันนาเฮโย
แปลว่าอะไรพี่ ผมเรียนถึงตอนนี้ผมไม่รู้เลย
นี่หุงก็ดี อันนี้สเปค
อ้าว แล้วไม่กินเหรอเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน
มาเอาไปก่อน
ตัวเล็กถ่ายให้สุชาติตอนกินสิ สักหน่อย
โอ้ยมา
อะ
โอ้ เขาร้อน โอ้ เขาร้อนจริงๆ
โอเค
อะไรวะ ไส้เดือนเลย
ได้หัวมาเลย ลองชิมดูสิ ลองชิมดู อร่อยไหม
เขาจะกินข้าวให้เขาถ่าย
ดูหน้าชัดๆ นะครับ
ดูหน้าชัดๆ นะครับเนี่ย โอ้โห สุดยอด
พูดไทยชัดๆ ด้วยนะ ตำรวจจับนะ ถ่ายลงมา
อร่อยมาก รสชาตินี้ยังไม่เคยกินนะ นี่ ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เจ้านี้
พูดอย่างนี้เมียเยอะเนี่ย
รักเดียวใจเดียว
โอเคยังพี่
เออ
กินข้าวแล้วให้เขาลงศัพท์เขาถามว่าโอเคยัง
โอเค
พี่ พอแล้ว